ตัวอาจจะใช้ตัวเลขแค่2ตัว
อ๋อ
แต่
สองตัวบนล่างอ่ะ ไม่เปลืองด้วย
บนล่างน่าจะตัวเดียวกันด้วยมีอยู่ตัวหนึ่ง
เอาก็เกินสไตล์หน่อยได้ไหมสไตล์
นี่เราบอกแล้วนี่สไตล์บอกแล้วนะนี่
อ่านี่บอก
บนล่างใช้เลขตัวเดียวกันนะ
ใช่ สไตล์ที่ความเป็นไปได้ของตัวเลขงวดนี้
คือตัวเลขบนล่างน่ะน่าจะเป็นเลขตัวเดียวกันซ้ำอยู่ทุกคู่หนึ่ง
ครับ อ่า
ตัวเดียวเลขตัวเดียวเหมือนกัน
ครับ
บนล่างคือเลขตัวเดียวกันแต่อาจจะตัวคู่อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย
ครับ อืม
ตามเดาก็บนล่างใช้เลขไม่เกิน3ตัวผมกะตามแนวคิด
แต่ว่าสามตัวเนี่ยจะเป็นเลขหน้าหลังเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่ข้างหน้าเรายังไม่รู้ตัวหัวไม่รู้แต่ว่าเฉพาะ3ตัวท้ายรางวัลที่1กับ2ตัวล่างเนี่ย
อืม อ่า จะใช้เลขไม่เปลืองมางั้น
ใช้เลขไม่เปลืองอะ
เกินสไตล์ประมาณนี้เนี่ย
ประมาณนี้ว่า ถ้าจะเอาเพาะ2ตัวบางครั้งใช้เลขแค่2ตัวเอง
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
ที่ผมเดาอยู่ประมาณนี้นะ ไม่รู้จะถูกกลุ่มหรือเปล่าแต่ว่า โอเคประมาณหนึ่งแล้วกะแต่ว่า ขอดูไอ้ อะไรเขาเรียกว่าดูกลุ่มดูแนวทางของเขาอีกรอบหนึ่งก่อนดูบันไดอีกรอบน่าจะเป็นบันไดใหม่เพิ่งพูดลงเดี๋ยวมันก็อันก็
อืม หวยบ้านนอกเราไม่มีอั้นหรอก
เมื่อเรารอมากี่ปีแล้วนี่เฮโลนี่
ก็แปดหลักแสนปีที่แล้วมีกลับมากี่ครั้ง
มาอยู่แต่มันตัวเลขกลุ่มเขาหลุดกรอบนะ
ครับ
ถ้าเราจะเอา
มันจะไม่ใช้กรอบเดิมใช่ไหม หรือจะเบี่ยงนิดนึงเบี่ยงนิดนึง <laughs>
ลุงเล่าความฝันลุงด้วยอ๋อเล่าเหรอ
อ๋อ อ่า
บางคนชอบฝัน
แถมก็จะมีอะไรไปข้างนอก
คืนแรกจำได้แบบว่าไปซื้อแว่นตา กับคนอะไรคนจีนหรือคนขายนี่แหละจำไม่ได้ เขาจะขายให้2อันก็ยังไม่ได้คุยราคาตื่นก่อนเลยนั่นเกี่ยวกับแว่นตาแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วก็ ฝันอะไรนน ฝันว่าขายลอตเตอรี่ไปเหลือไม่กี่ใบยังจำไม่ได้ ทีนี้เดินไปอ้าวทำไมลอตเตอรี่เหลือตั้ง100 ใบหวยจะออกแล้ววันนี้
ครับ
ปึ้งหนึ่งอ่ะชุด2ใบ100 ใบ100 ชุดน่ะ
ครับเล่มหนึ่งเลยเหรอ
มัดหนึ่งอ่ะ
ครับ
100 ชุด เอาทำไมยังขายไม่หมดทำไงน้อยไปนี่ ไปถามเขาว่าหวยออกอะไรเขายังไม่ตอบเลยตื่นก่อนนะ
อ่า คือจะตรวจลอตเตอรี่ ขายไม่หมดแล้วเอางานเข้าแล้ว <laughs> ถือไว้แล้วมันเอกออกอะไรล่ะงวดไม่
ว่า งานเข้าแล้วก็ เลยถามเขาหวยออกอะไรเขาตื่นก่อน
เออ แน่นิดเดียวเองต่อ
ถ้าจำได้เห็นก็ อะไรเนาะ มันมีอะไรมาแทรกอยู่นิดหนึ่งเขาบอกอะไร จับไปก็เห็นอยู่เลข795กับอะไรมีคนเดินมาบอกว่ารับต่อจากผมไหมใบละ62 บาทเนี่ยเขาบอกแค่นี้
อ่า
นี่ฝันแค่นี้เนี่ย
ครับ
มันจะเกี่ยวกับหวยหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ก็เลยฝันแค่นี้ละฝันเพิ่งดูคืนนี้วันโกนฝันอีก
อืมแน่
แต่อย่าลืม ประวัติดอกป๊อปปี้นะ
ๆครับ
เขามีมุมเขาเรียกว่ามุม เราจะพูดยังไม่พูดดีกว่าไหม
หักเห
หักเหทำให้คน เปลี่ยนแนวคิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
มีอยู่นะมี เดี๋ยวให้เขาศึกษาให้เขาดูกันไปก่อน
ครับ
ให้เขาดูไปก่อนว่า
เรา หาแนวทาง
เรารู้แล้วอยู่ประมาณกลุ่มนี้หรือเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้
ใช่
ให้คนที่เขาหัดดูใหม่ลองจูนไปก่อนนะว่าจะเป็นอะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
หรือให้อาจารย์ดังๆเขาปล่อยไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็คลิปหน้าเราอาจจะวางอาจารย์แม่ดูก่อน ครับเดี๋ยวขอกระชับแนวทางสักหน่อยว่า อันนี้อยู่ประมาณนี้อันนี้อยู่ประมาณนี้ก่อน อย่างน้อยให้ถูก center ตัวเดียวก่อนเบื้องต้นนะอยู่ประมาณนี้ ไปที่กรอบ8 หลักแสนก่อนแล้วที่ไปที่มาเราจะไปยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันอีก
ต้องถามว่าศิษย์เก่ารู้ดีนะ
ถ้าใครรู้ว่ากรอบ8 หลักแสนอยู่ตรงไหนก็ลองไปไล่ดู ครั้งสุดท้ายเราน่าจะผิด ไปตัวหนึ่ง
ครับ
มันออก598ซึ่งในกรอบจะมี5กับ9แต่8จะอยู่ข้างบน
ครับ
8อยู่นอกกรอบ
อ่า
วันนี้ก็คงไม่ไกลจากนั้นมีข้อมูลเบื้องต้น แต่การสันนิษฐานสำหรับรูปปกมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ผมพยายามแก้โจทย์ว่าเขาจะเป็นอะไรอยู่แต่ก็อยู่ในใจแล้วล่ะ
อืม ครับ
นะครับได้ให้อาจารย์ดังเข้าไปก่อน เราไม่ค่อยดังงวดถูกงวดละตัว
แต่ลูกศิษย์ลูกหานี่ก็คงรู้กันนะ
นะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่ากันนะ ครบรอบ77 ปีทหารผลัดศึกถ้าดูตามบันไดพอเป็นไปได้
บางคนก็ทำการบ้านรอลุงแล้วนะ
นะครับลองดูนะ
ครับ
ลองให้ คือคิดต่างมุมนะไปได้เลย
ครับ
ลองคิดว่าเราจะเอายังไงสำหรับเขาให้เป็นรูปดอกไม้ไว้แล้วนะ
ครับ
คือตอนนี้แปลกันได้ทุกคนแล้วล่ะ
อืม
มองจากต่างจากผมก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้มอง
985
เพราะงวดที่แล้วผมก็พูดว่า รูปงูสองตัวหันหน้าเข้าหากันกล่องสองกล่อง
ซื้อทันไหมเรา ซื้อทันไหม
หวยมีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลหาบ
โอเค
เบิ้ลหน้าอะไรแบบนี้ก็มาจริงๆงวดนี้ยังมองไม่ออก
กี่โมงนะ
แต่รู้จุดประสงค์บางสิ่งบางอย่างแล้ว
3 ทุ่มครึ่ง
นี่เราก็ต้องรอก่อนว่าจะคืออะไรนะ มันมีประวัติของ หวยตัวนี้อยู่นะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนี่4 หลัก 10ได้ไหมยังไม่ตอบโจทย์นะครับยังไม่ตอบผมยังไม่ตอบนะว่า เดี๋ยวขออันนี้ก่อนขอเวลาเซตสักหน่อยก่อน
<laughs> ก็วันนี้เพิ่งลอตเตอรี่เพิ่งมานะ
ลอตเตอรี่เพิ่งมาเพิ่งเห็นชัดๆก็เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นะมันได้แปลอยู่ละมาช้ามาหลังก็ดีกว่าต้องมาอยู่ดีอะ
ครับ
แล้วเราภาวนาได้แต่สไตล์กับ9ตัวเดียวที่ถูก เดาถูกแล้วว่าเบิ้ลหน้า
สไตล์เบิ้ลหน้า แหม
เบิ้ลหน้าเราเดาถูกแล้วกับเลข 9ต้องมา
ใช่ครับ 9เนี่ยอยู่หลักสิบถูกแล้วนะ แต่โอ้อยู่หลักหน่วยเนาะเสียดาย
เสียดายอยู่
หนึ่งน่าจะเอียงนะหนึ่งเราไม่เอียงเนี่ย
ถ้าเลี่ยงก็
<laughs> หัวสั้นอ่ะเต็มเต็ม
ไม่บางคนเขาก็รู้มุกแล้วเขาก็
ครับ
คือเราให้เอารอบก็เวลาพูดเราก็พูดอยู่
ครับ
ใครชอบ95 95ก็เอา95 91ก็97ด้วยอะไรแบบนี้
ครับ
96ก็เอา99ด้วยอะไรไปทำนองนี้
อ่า
ก็ถ้าอาจารย์แม่วนน่าจะพอไปได้อยู่
ได้ครับ
เลขมี5ตัวเอง
ครับ
กลับไปกลับมาก็ประมาณนี้ไม่ต้องไปคิดถึง
แต่ยัง อ่ะ
ถามว่าดอกป๊อปปี้ถูกเลขตัวไหน
ครับ
นี่แบบนี้คือสำคัญมาก นี่แหละคือไฮไลท์ของแปรปกงวดนี้ ถามว่าดอกป๊อปปี้นี่ถูกตัวไหนเลขตัวไหน
ครับ
ครั้งสุดท้ายออกเลขอะไรอยู่ประมาณนี้ เอาแบบนี้ดีกว่าตามที่ผมจำได้ จำได้อยู่จำได้เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรแบบไหน
<laughs> อืม
หรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันให้ผมดูอีกรอบหนึ่งก่อน
อืม
ก็ คลิปหน้าก็น่าจะแปลปก
ครับ
น่าจะเขียนให้เลยอยู่ประมาณนี้เนาะ
เอาที่สบายใจเลยเราไม่ต้องห่วงเราไม่เร่ง
นะเอาแบบบางทีเราก็ไม่เร่งหรอกเราไม่เร่งบางครั้งเราก็ไม่เร่ง
เพราะว่า เราไม่แข่งกับใครครับเราแข่งกับตัวเราเองกับทีมเราเองนี่แหละ
เราไม่แข่งกับใครแข่งกับเราตัว เราเป็นคนขี้โม้อยู่แล้ว <laughs> อยู่ประมาณนี้
ใช่